สวัสดีครับ เมนูง่ายๆทำได้ที่บ้านวันนี้นะครับ เรามาเสนอเมนูกะหล่ำปลีผัดวุ้นเส้นใส่ไข่กันครับ ลำดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆครับ แม่บ้านจัดการเอาวุ้นเส้นเรามาแช่น้ำครับ แช่ให้เขานิ่มๆครับ แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วครับ เมื่อเราได้นิ่มๆแล้วนะครับ แม่บ้านก็จัดการมาตัดครับ ตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ไม่ให้วุ้นเส้นของเรามีเส้นยาวเกินไปครับ จากนั้นก็กรองน้ำพักทิ้งเอาไว้ก่อนสักครู่ครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็มาจัดการกับกะหล่ำปลีของเรากันครับเพื่อนๆครับ แม่บ้านตัดชั่วลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาหั่นครับเพื่อนๆครับ หั่นให้มันเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องซอยให้มันละเอียดยิกๆนะครับเพื่อนๆนี่ได้แล้วครับ จัดการคราวนี้เราก็ไปล้างน้ำเพื่อความสะอาดกันอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆนี่ครับล้างเข้าไปแบบนี้ครับ เอาละครับ จากนี้เราไปจัดการกับกระเทียมของเรากันครับเพื่อนๆครับ แม่บ้านจัดการทุบกระเทียมลงไปแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ เราต้องการปอกเปลือกของเขาออกมานะครับ นี่ครับนี่ครับ ปอกเปลือกแบบนี้ออกครับ เราไม่ได้ใช้ครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาซอยครับเพื่อนๆครับ ซอยกระเทียมหั่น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 เป็นชิ้นเล็กๆครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดในกระทะกันครับ เอาละครับ ตั้งกระทะเปิดไฟแกรกวันนี้เราใช้น้ำมันประมาณ1ช้อนชาครับเพื่อนๆครับ จากนี้นะครับแม่บ้านก็จัดการเตาะไข่ลงไปครับเพื่อนๆครับ วันนี้ทางบ้านผมนะครับใช้เป็นไข่สดเบอร์2นะครับ ไข่ไก่สดเบอร์2ใช้จำนวน3ฟองด้วยกันครับเพื่อนๆครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ นี่ครับแม่บ้านจัดการขยี้ขยี้ครับเพื่อนๆครับ ขยี้ขยี้ให้ไข่ทั้ง3ใบเข้ากันแล้วก็จะได้สุกๆครับ เพื่อนๆต้องคอยสังเกตนะครับ ระวังอย่าให้เขาติดกระทะนะครับ นี่ครับนี่ครับขยี้ขยี้แบบนี้ครับ พอสุกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตักพักไว้ก่อนครับ นี่ครับ ใส่ถ้วยไว้แบบนี้ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะไปผัดกะหล่ำปีของเรากันก่อนครับ ตักพักไว้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆครับ กระทะเรายังร้อนๆแบบนี้นะครับ เติมน้ำมันลงไปประมาณ1ช้อนชาครับเพื่อนๆครับ จากนั้นกระเทียมที่เราสับๆหั่นๆไว้แล้วตั้งแต่ต้นนะครับ เราใส่ลงไปเลยครับเพื่อนๆครับ จากนี้ก็ผัดผัดคั่วคั่วครับ จนสีของกระเทียมเริ่มเปลี่ยนและมีกลิ่นหอมนะครับ พอหอมเมื่อไหร่แล้วครับ เติมกะหล่ำปีที่เราซอยไว้แล้วลงไปเลยครับเพื่อนๆครับ ต่อจากนี้นะครับก็ทำการผัดผัดผัดครับเพื่อนๆครับ ผัดให้เข้ากันครับ กระเทียมกับกะหล่ำปีของเราครับ ให้เขาเข้ากันให้มากที่สุดครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะครับ พอกะหล่ำปีเราเริ่มที่จะได้ที่แล้วนะครับ เราก็เติมวุ้นเส้นที่เราพักน้ำไว้ตั้งแต่แรกลงไปเลยครับ ทีนี้ก็ผัด3อย่างให้เข้ากันครับ วุ้นเส้นของเรานะครับกะหล่ำปีแล้วก็กระเทียมที่เราลงไปตั้งแต่ต้นครับ นี่ครับ แม่บ้านเหยาะซีอิ๊วดำลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อว่าเพิ่มสีสันให้อาหารของเราดูน่าทานและเข้มขึ้นครับ เอาละครับ จากนั้นนะครับก็เติมไข่สุกของเราที่เราผัดไว้ตั้งแต่แรกลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ส่วนผสมเข้ากันทั้งหมด 4 อย่างเลยครับ นี่แหละครับ ผัดผัดไปแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ พอเริ่มได้ที่แล้วนะครับ เราก็มาปรุงรสกันครับเพื่อนๆครับ วันนี้แม่บ้านนะครับใช้เป็นน้ำมันหอยนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับเพื่อนๆ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะครับเพื่อนๆครับ ส่วนผงปรุงรสนี่นะครับ แม่บ้านเลือกใช้วันนี้นะครับ ประมาณ 1 ช้อนชาครับ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปด้วยนะครับ ประมาณปลายช้อนชาหรือครึ่งช้อนชาแล้วแต่ความหวานความชอบของแต่ละบ้านครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆช่วงเวลาสุดท้ายครับ ผัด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 ให้เข้ากันเลยครับ ส่วนผสมของเราทุกอย่างครับ ผัดผัดเข้ากันขยี้ขยี้นิดนึงนะครับ จากนี้แป๊บเดียวนะครับ ได้แล้วครับเพื่อนๆครับ เมนูง่ายๆทำได้ที่บ้านของเราในวันนี้นะครับ มีทั้งผักมีทั้งวุ้นเส้น และก็มีโปรตีนจากไข่ไก่ครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการได้ทำเมนูง่ายๆ ทานเองที่บ้านนะครับ และขอบคุณมากๆที่ติดตามชมครับ